พระปิดตาจัมโบ้สองปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนื้อใบลานนะครับเพิ่งได้เช่ามานะครับมาแนะนำนะครับก็องค์นี้นะครับเป็นองค์ที่มีความสวยงามอยู่ในกล่องเดิมเลยนะครับ อ่า โดยพระองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่มีคราบอิ่วขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเนื้อใบลานนะครับ มีคราบน้ำมนต์บางๆนะครับแล้วก็มีคราบอิ่วขึ้นนะครับถือว่าพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่มีเสน่ห์มากนะครับมีตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับเป็นตะกรุดเงินเงินแปลกตังนะครับมาเดี๋ยวจะหยิบให้ชมครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่มีเสน่ห์ นะครับ นี่ครับมีคราบอิ่วขึ้นนะครับ แล้วก็นิ้วมือติดคมชัดนะครับ มีคราบ ผงฝุ่นของเนื้อใบลานนะครับทั่วองค์เลยนะครับพระไม่ผ่านการใช้เลยนะครับด้านหลังนะครับก็เป็นยันดวงสุกิติมานะครับสุกิติมานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับการพิจารณาความแท้นะครับหนึ่งนะครับดูเนื้อเลยนะครับองค์นี้ดูง่ายเพราะเนื้อแท้เลยดูง่ายนะครับเป็นเนื้อออก คือดูง่ายเลยนะครับเป็นเนื้อใบลานที่มีคราบบางๆนะครับอ่า หนึ่งแล้วก็จำพิมพ์นะครับพิมพ์อย่างเช่นตรงนี้นะครับมีร่องน้ำชัดเจนนะครับ ครีบจะไม่หนานะครับ มีร่องน้ำชัดเจนนะครับ วัดประดู่ฉิมพีมีร่องคมลึกชัดนะครับ อ่านี่คือด้านข้างนะครับ เห็นเส้นๆอย่างนี้คือลักษณะของลายนิ้วมือตอนหยิบพระออกจากแม่พิมพ์ตอนยังไม่แห้งดีนะครับยิ่งดูง่ายเลยนะครับ องค์นี้อยู่ในเกณฑ์หนาปานกลางนะครับแหมด้านข้างนะครับ คือองค์นี้ดูง่ายที่เนื้ออยู่แล้วนะครับ โดยพระปิตาจัมโบ้สองนะครับก็สร้างกันมีเนื้อ เกสรนะครับผงธูปและก็ใบลานนะครับซึ่งใบลานก็จะมีหลายโซนมากนะครับ มาเดี๋ยวตีกล้องให้ดูครับ นี่ครับตะกรุดเงินนะครับ แปะตั้งขาแปะตั้งขาอมเหลืองนะครับ องค์นี้คือคราบ ที่ขึ้นนี่เป็นคราบปะทุที่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ คือทำให้คราบแบบนี้ทำให้พระเรียนดูง่ายแท้เลยนะครับ และสังเกตไหมครับข้างหน้ามีคราบข้างหลังไม่มีอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ เพราะปกติแล้วหน้าหลังจะคราบไม่เหมือนกันนะครับ ท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายนะครับส่งรูปให้ดูได้ตามมีเดไลน์ ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ